ตื่นเต้นคือ ทุกคนน่าจะคิดถึงพวกเราเพราะว่าในห้าวันที่ผ่านมาใช่ไหมเรามีแค่ถ่าย teaser เนาะถ่าย teaser ถ่ายโปสเตอร์แล้วก็เป็นภารกิจฟินคลับใช่ไหมคะแล้วทีนี้ ยังไม่มีอ่า คอนเสิร์ตในรอบ สี่ถึงห้า วันนี้นะคะก็เลย ทุกคนน่าจะคิดถึงกันแต่วันนี้บรรยากาศคอนเสิร์ตรวมไปถึงสคริปต์ใหม่ครั้งแรกที่เป็นเล่นสองชั่วโมงกับสคริปต์ใหม่ในผับนะให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะทุกคนเด็กออกเดินทางไปตั้งแต่เช้าแล้วนะคะ พี่สายพินสวัสดีค่ะ พี่กันตาสิรีขอบคุณนะคะ เพราะมาก อี พี อี พี นี้ก็มีว่ามีเซอร์ไพรส์แล้วแล้ว อี พี special ที่ไปลาว มีเซอร์ไพรส์จากลูกชายด้วยบอกแค่นี้แต่ไม่บอกว่าเป็นเซอร์ไพรส์อะไร <laughs> พี่กุลขอบคุณค่ะอันนี้ไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์เลยให้ทุกคนเห็นว่า ใช้เซรั่มโตเกียวแล้วเราหน้ามันดีขึ้นจริงๆหน้าใสแบบสุขภาพดีค่ะทุกคน <laughs> เดี๋ยวคอนเสิร์ตจากนี้ไปก็จะมีคอนเสิร์ตเกือบทุกวัน ทุกคนเตรียมตัว พี่บิวตี้คิดถึงจังเลยน้องยูริร้องเพลงลูกทุ่งเพราะใช่แล้ว วันนี้กลุ่มปิดไหมเดี๋ยวแม่แซมแจ้งอีกทีหนึ่งเด้อพี่สำราญ แต่มีไลฟ์สดแน่นอนนะคะเป็นไลฟ์กล้องมือถือ อ่าพี่เบนพี่ธนูช่วยกันดูแลเรื่องไลฟ์สดให้ให้ทุกคนได้ได้ชมกันนะคะ พี่นีสวัสดีค่ะ <laughs> ขอบคุณพี่จินตนาอุ้ยขอบคุณของขวัญด้วยนะ พี่กฐินริมรั้วน่ารักมากพี่มนสวัสดีค่ะ วันนี้ได้รับเซรั่มแล้วอุ้ยเลิศพี่มนใช้ไปเรื่อยๆเลยนะแล้วหน้าเราจะใสขึ้น ได้ยินแม่พูดแค่นี้ก็ดีใจแล้วมีเซรั่มใช่แล้วมีแน่นอนนะคะ พี่ปอสวัสดีค่ะสวัสดีพี่วานิดาด้วยฟังสวัสดิการแรร่าหนึ่งร้อยรอบพอมากใช่พอมากจริงๆบางครั้งแม่ไม่อยากฟังบ่อยฟังแล้วน้ำตามันไหลมันดีใจ <laughs> เวลาได้เห็นลูกชายร้องเพลงเพราะๆได้เห็นเด็กๆร้องเพลงเพราะๆอย่างเงี้ยดีใจเพราะไม่ได้ฟังแค่เพลงอ่ะนึกไปถึงว่า ถ้าแฟนๆหรือคนที่รักน้องอ่ะได้ฟังแล้วเขาจะดีใจขนาดไหนขนาดเราได้ฟังเรายังยิ้มขนาดนี้แล้วถ้าเกิดเป็นบ้านฮักของน้องๆได้ฟังได้แบบแชร์ได้แบบ เขาจะน่าจะดีใจเขาน่าจะปลื้มใจมากไม่แซมนึกไปถึงตรงนู้นเลยนะทุกคน อ่า พี่แก้มบุ๋มสวัสดีค่ะขอบคุณที่ติดตามกันนะคะ พี่อัมภัยสวัสดีค่ะแม่บอกบอสเอาไปร้องบนเวทีหน่อยค่ะอ่าอาจจะมีแน่นอนนะคะทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวส่งให้อาจารย์นักดนตรีได้แกะก่อน สี่เพลงที่ยูริส่งแกะไป ต้องมีแน่นอนนะคะในสคริปต์ใหม่ร่องเรือหารักเปาะใช่แล้ว ช่วงเปิดตัวจะดีมากใช่ไหมพี่แพทสวัสดีค่ะ <laughs> ใช้เซรั่มเช้าเย็นเข้าขวดที่แปดแล้วค่ะแม่อุ๊ยพี่พัชราพรหน้าเป็นไงบ้างหน้าเต่งตึงเนาะริ้วรอยเริ่มหายรอยแบบ ต่างๆเลยไม่ว่าจะเป็นแบบว่าพวกริ้วรอยถ้าเราใช้มันจะเป็นเหมือนการสตาร์ฟหน้าเราให้ให้หน้าเราไม่ไม่มีริ้วรอยไม่แก่ขึ้นนะ อ่า ร่องเรือหารักใช่ไหม ใช่ค่ะ ได้สินค้าแล้วค่ะทุกคนเขาเตรียมเมื่อวานก็มาวันก่อนก็มามาเกือบทุกวันจริงๆไทยวัสดุอ่ะควรจะเอาผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไปเป็นไอ้พรีเซนเตอร์ได้ ขอบคุณค่ะเห็นไหมพี่พัชราพรบอกว่าหน้าใสมาก เพราะฉะนั้น ทุกคนต้องใช้นะไปกดในช่องแม่แซมได้เข้าไปกดในช่องแม่แซมได้เลยนะคะ หมูโจจะไปหาบอสที่คอนเสิร์ตน่าจะไปนะพี่กูลวันนี้หมูโจน่าจะไปนะคะ สวัสดีพี่อ้อมค่ะสวัสดีพี่มัมแมวด้วยนะคะ พี่มนใช้ดีมากเมื่อก่อนดูไม่ได้เลยตอนนี้หน้าสาวเอ้ยเลิศพี่มนใช้ไปเรื่อยๆเลยแม่แซมก็ใช้แต่ก่อนแม่แซมแบบ หน้าแหล่แหม ยิ่งตั้งแต่ปีที่แล้วอ่ะแม่แซมใช้มาจะปีหนึ่งแล้วนะนี่ปีที่แล้วอ่ะดูไม่ได้เลยช่วงแรกๆที่มาอยู่กับบอสจำได้ไหมคะที่แบบ หน้าก็เหี่ยวแล้วก็ หน้าเหี่ยวหน้าดำนั่นเสียหน้าแหล่แต่ตอนดีขึ้นแล้วสวัสดีค่ะ ไอ้สวัสดีพี่เล้งสุดหล่อด้วยนะคะอย่าลืมฝากพี่เล้งด้วยนะขนมเปี๊ยะอร่อยมาก เป็น เป็น <coughs> คนที่ support ทั้งฟินแลนด์คาเฟ่ทั้งฟินคลับทั้งโตเกียวมิวสิกเนาะ เดี๋ยวเร็วๆนี้ฟินแลนด์คาเฟ่ที่ขอนแก่นเปิดแล้วก็จะได้ชิมขนมเปี๊ยะแล้วนะ อากาศร้อนอยู่ขอนแก่นสามสิบห้าองศาค่ะทุกคน ตอนนี้มาซื้อพาเลทเพื่อจะเอาไปทำบูธดีเจแล้วก็เดี๋ยว เดี๋ยวพอ พาเลทเสร็จก็เดี๋ยวเข้าไปที่ร้านนะคะไปดูช่างแล้วก็ปฏิบัติการ ต่ออ่า อันนี้พ่อใหญ่หนุ่ม กับรถฟอร์ดประจำตำแหน่งช่องที่หนึ่งพี่หนุ่ม กดสูตรแม่นกที่ช่องบอสรอบสองตอนนี้รอรับแล้วค่ะเลิศมาก แต่ก็ใช้ดีแต่ว่าแม่แซมเดินทางบ่อยกับวิ่งทำงานก็เลยยังไม่ได้กินอีกอย่างหนึ่งคือ มี plan กับพี่โน้ตกับคุณหมอกรวินมี plan จะ พูดได้ไหมเฮ้อ <laughs> เดี๋ยวเราขออนุญาตบอสก่อนเดี๋ยวจะบอกว่าจะ มีเซอร์ไพรส์และมีการเปลี่ยนแปลงอะไรอ่า วันนี้ไปที่ลาดพร้าวนะไอพี่เล้งมีคอนเสิร์ตที่ลาดพร้าว เดี๋ยวแม่แซมบินไป flight ห้าโมงเย็นนะคะกับบอส คอนเสิร์ตที่ชายคา อะไรนะลาดพร้าวแปดสิบสาม อ่า ที่สุโขทัยสามสิบเจ็ดองศาอุ้ยร้อนมากทุกคน <laughs> เห็นไหมล่ะลมหายใจแห่งความคิดถึง spoil แม่แซมแล้ว ได้เลยพี่เลงน่ารักมากๆเหมือนกันนะคะไว้มาเที่ยวฟินค่ะอุ้ยสงกรานต์ต้องมาขอนแก่นนะพี่เลงนะ สงกรานต์ต้องมาขอนแก่น แล้วก็มามานี้ด้วยนะจ๊ะมามาที่คาเฟ่ฟินแลนด์คาเฟ่สาขาขอนแก่นนะจ๊ะทุกคนจะได้กินขนมเปี๊ยะอร่อยๆนะทุกคน เดี๋ยวสักหน่อยจะได้ลงแล้วทุกคนเพราะว่าแม่แซมขึ้นมาบนรถแล้วทีนี้มันช่องมันจะอันนี้เขาไม่ให้แบบ ยูริ วันนี้ยูริไม่ได้ไปวันนี้จะเป็นเซตผู้ใหญ่นะคะทุกคนเพราะว่าอ่ามันเป็นร้านผับกึ่งเป็นเลสผับกึ่ง restaurant อ่ะเป็นเล่นเป็นเล่นในร้านเหล้านะคะ ได้เลยอะไรน่ารัก เดี๋ยวทุกคนจะ อะไรนะ อ่ะมาเล่า plan ให้ฟังก่อนนะคะวันนี้ วันนี้พอเสร็จฟินคลับเสร็จแล้วใช่ไหมแม่แซมก็จะบินกับบอสไปเจอกันที่กรุงเทพนะทุกคนมีคอนเสิร์ตที่กรุงเทพมีน้องสกายน้องก้องน้องชินจังนะคะผู้ชายสามคนแล้วผู้หญิงสามคนคือแอนนี่สแตมแล้วก็เจนนี่ชายสามหญิงสามเลยแล้วก็บอสพร้อมกับทีมแดนเซอร์ครบเลยนะคะทุกคนจะได้เห็นสคริปต์ใหม่ในเวอร์ชันสองชั่วโมงวันนี้แหละวันนี้วันนี้เป็นวันแรกเต็มๆเพราะก่อนหน้านั้นสคริปต์ใหม่ทุกคนเห็นในเวทีห้าชั่วโมงใช่ไหมทีนี้ทุกคนจะได้เห็นในเวอร์ชันโชว์สองชั่วโมงจริงๆนะคะ อ่าแล้วก็พอหลังจากวันนี้เดี๋ยวตารางอ่ะจะออกให้ดูว่า ในวันไหนจะมีศิลปินท่านไหนไปบ้างนะคะตารางตารางออกแล้วล่ะเดี๋ยวแก้ไขกับทีมกราฟิกแล้วก็เดี๋ยวจะโพสให้ เอฟ ซี ได้ติดตามกันว่าลูกเราจะจะไปในคอนเสิร์ตวันไหนวันไหนบ้างนะคะทุกคนอ่า วันนี้พี่กุลวันนี้น่าจะประมาณช่วง แม่แซมไม่แน่ใจว่าเที่ยงคืนถึงตีสองหรือว่าสี่ทุ่มถึงเที่ยงคืนเดี๋ยวแม่แซมยังไม่ได้เช็คอีกทีหนึ่งเพราะว่า ตื่นมาก็ออกมาลุยงานเลยยังไม่ได้ไม่ได้เก็บรายละเอียดงานนะคะอ่า <laughs> อ่าขึ้นเที่ยงคืนพี่เกดน่ารักขอบคุณพี่เกดนะคะ มีไลฟ์ให้ชมนะคะงานเดี่ยวลีโอวัน งานเดี่ยวลีโออยู่โซนนู้นเลยเนาะอยู่แม่กลองอ่ะ อยู่ตรงที่เป็นเป็น เอ็ม วี น้องซีแกมเลยทุกคนอ่า โอเคทุกคนเดี๋ยวแม่แซมลงแล้วนะคะต้องไปลุยต่อแล้วกับพ่อแง่หนุ่ม
คือหวานแหววหมดหรอนะ
<laughs> โอเคทุกคนบ๊ายบายนะคะไว้เจอกันเด้อแล้วก็เดี๋ยวว่างๆจะมาไลฟ์แล้วก็มาอัปเดตพูดคุยมาถามตอบแบบนี้อีกถามมาได้เลยแม่แซมตอบทุกคำถามนะคะยกเว้นงานไหนที่เป็นงานเซอร์ไพรส์นะ spoil ได้นิดเดียวแต่ว่าบอกไม่ได้ <laughs> วันที่มีสองงานขอนแก่นอุดร วันที่มีสองงานขอนแก่นอุดรคือวันที่สิบห้าอุดรเนี่ยจะเป็นเซตบอสนะคะแล้วก็เซตศิลปินของเราที่ขอนแก่นจะมียูริซีแกมแล้วก็น้องสแตมมีสามคนแล้วก็มีโกกินำทัพน้องโกกินะคะเป็นตัวแทนผู้บริหารนำทัพศิลปินทั้งสามคนไปร่วมพิธีเปิดกับท่านผู้ว่าแล้วก็ท่านนายกอ่าเขาจะมางาน มหาสงกรานต์อีสานและถนนข้าวเหนียวงานเทศกาลดอกคูณเสียงแคนของเรานะคะ โอเคบ๊ายบายนะคะทุกคนไว้จะมาอัปเดตข้อมูลใหม่แล้วก็ถ้าใครสนใจสินค้าตัวไหนเข้าไปหน้าช่องแม่แซมโชว์เคสแล้วก็เลือกกดได้เลยอุดหนุนแม่แซมหน่อยนะทุกคนนะขอบคุณมากๆค่ะ